สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง topic ที่ ชนว่าไม่เคยพูดถึงในช่องเท่าไหร่นะคะ ก็คือเรื่องของการรักษารอยสิวนั่นเอง ปกติชนก็จะไปเน้นในเรื่องของการรักษาสิว พวกสกินแคร์แล้วก็ช่วงนี้ก็ลามไปถึงเรื่องแบบเสื้อผ้าแฟชั่นแล้วเนาะยังไม่ได้มาพูดถึง basic อย่างเช่นการรักษารอยสิวของชนเลยนะวันนี้นะคะชนก็จะมาแชร์ว่าปกติเนี่ยชนรักษารอยสิวยังไงบ้างนะจ๊ะแล้วก็ใช้อะไรบ้างในการรักษารอยสิวให้มันหายไวขึ้น เพราะว่าบางทีเราก็อยากจะใช้หน้าในการไปเข้าสังคมไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย การที่เรารีบรักษารอยสิวยังไงก็ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ให้มันเป็นรอยนาน แล้วก็มันจะรักษาหายยากนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปดูว่าชนรักษารอยสิวอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ มาเริ่มที่อย่างแรกนะคะ เราต้องเริ่มจากต้นตอของสิวก่อนนะคะ ก็คือการที่ลดปัญหาในการเกิดสิวไปก่อน คือการให้เวลากับการล้างหน้ามากขึ้น เวลาล้าง cleanser เนี่ยให้ใช้เวลาประมาณ 60 วินาทีขึ้นไปเนาะ มันจะได้แบบสะอาดแล้วก็แบบซอกซอนตามมุมที่เราอาจจะแบบว่าถูไปไม่ทั่ว เวลาที่ชนแบบล้างหน้าแบบลวกๆขี้เกียจอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มมีสิวขึ้นมานะคะ อันนี้คือต้องให้ความสำคัญกับการล้างหน้านิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าสิวมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทุกคนก็จะต้องไปลดการอักเสบให้ไวที่สุดนะคะ ชนก็จะแต้มสิวตัวเดิมเลยค่ะ PEURRi นะคะ ใช้มาแบบ 3-4 ปีแล้วล่ะ ไม่เปลี่ยนใจเพราะว่าตัวนี้ชนยังใช้แล้วไม่ได้ดื้อยาอะไรนะคะ เวลาแต้มไปที่สิวอักเสบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ยุบก็ดันหัวขึ้นมาอย่างที่บอกนะคะ แล้วเวลามีหัวก็สะกิดออกแล้วก็ใช้ cotton bud บีบให้เบาที่สุดเนาะให้มันเกิดรอยน้อยที่สุดอะจะดีมากเลย แต่ถ้ามันอักเสบนานหลายๆวันเนี่ยมันก็จะทิ้งรอยใหญ่ไว้นั่นเอง ทุกคนก็ต้องรีบแบบไปคุมกำเนิดสิวไม่ให้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้มันอักเสบนานนะ และสกินแคร์ที่ชนใช้ช่วงนี้นะคะ ชนก็จะใช้อยู่แค่ตัวเดียวนั่นก็คือครีมอินจีค่ะของคุณหมอกุ้ง เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนน่ะก็ต้องรู้จักคุณหมอกุ้งอยู่แล้ว ต้องเคยใช้ product หรือว่าแบบอาหารเสริมของเขาสักตัวแน่นอน ชนก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เคยกินอาหารเสริมของหมอกุ้ง ตัวไอเดไอยอนแล้วก็เคยติด favorite ของชนไปด้วยในปี 2024 เนาะ คือเรามั่นใจในตัวหมอกุ้งว่าอย่างน้อยครีมเขาว่าต้องทำมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบชนแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็เคลมว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ จริงๆครีมอินจีตัวนี้นะคะ ก็คือ ครีม Inaclear ที่เคยขายมา 9 ปีทุกคน เป็น product ที่มีมานานแล้ว คนที่แบบดูผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาฝ้าน่าจะเคยเห็นผ่านๆตามาบ้างนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจใหม่ เนื้อครีมปรับสูตรใหม่ก็คือพัฒนามาแล้วกว่า 9 ปี คือที่ชนสนใจตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีสาร active หลักๆ 3 ตัวที่น่าสนใจอยู่ก็คือตัวแรกนะคะ ชื่อว่า DKK1 ตัวนี้นะคะมันคือโปรตีนที่เขาค้นพบในฝ่ามือฝ่าเท้านั่นเอง อย่างที่เห็นว่าแบบฝ่ามือฝ่าเท้าของเราอะเวลาโดนแดดอะมันจะไม่ดำเท่าส่วนอื่นๆใช่ไหม เขาก็เลยไปวิจัยค่ะ แล้วก็ได้เป็นสารสกัด DKK1 แล้วก็เอามาใส่ลงในครีม Inaclear หรือว่าน้องอินจีตัวนี้เด่นเลยจะช่วยในเรื่องของผิวขาวใส แล้วก็ช่วยลดรอยสิวได้ค่อนข้างเร็ว เพราะว่าตามงานวิจัยนะคะ คือ 28 วันเนี่ยจะเริ่มเห็นผลในเรื่องของความกระจ่างใสนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวต่อมามันจะเป็นสารที่ชื่อว่าไทโรสแตทนะคะ ตัวนี้จะมาช่วยเสริมฤทธิ์กับตัว DKK1 เลยทำให้ มันกระจ่างใสเร็วขึ้นเห็นผลเร็วขึ้นนะคะ สารสกัดตัวสุดท้ายนะคะ ที่น่าสนใจก็คือไฮยาลูกานั่นเอง คือตัวนี้จะมาช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวและช่วยเติมน้ำให้ผิวนะคะ จริงๆแล้วมันค่อนข้างครอบคลุมปัญหาเลย ทั้งเรื่องของความชุ่มชื้นด้วย เรื่องรอยสิวด้วย เรื่องผิวขาวใสด้วยนะคะ
มาดูตัว packaging บ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระปุกแบบสุญญากาศนะทุกคน ตอนที่ซื้อมาแรกๆเนี่ย มันจะมีจุกสีขาวปิดอยู่ทุกคนไม่ต้องดึงออกนะคะ แค่ปั๊มครีมประมาณ 10-15 ทีเนี่ย เนื้อครีมก็จะดันออกมาแล้วค่ะ ตัวเนื้อนะคะจะเป็นเซรั่ม in cream นะคะ มีความบางเบา แล้วก็ซึมง่ายค่ะ
เนื้อครีมมันจะมีสีแบบขุ่นๆ ตุ่นๆ นิดนึงนะคะ เวลาใช้ไปเนี่ยอาจจะเกิดสีที่มันเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคนสามารถใช้ต่อได้เลยนะจ๊ะ เขาจะมีใบคู่มือมาให้สามารถอ่านรายละเอียดด้านในได้เลย ส่วนตัวเราเราเป็นคนผิวแห้งใช่ไหม เวลาใช้ตอนคืนตื่นมาคือหน้าฟูมากทุกคน เพราะว่ามันเหมือนแอบเคลือบผิวเล็กๆ ไม่ให้น้ำในผิวมันออกมา แล้วเวลาตื่นมา มันจะ feel แบบเรามาร์กหน้าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากนะคะ ส่วนตอนเช้านะคะ ใครที่แบบอยากลองใช้ตอนเช้าก่อนก็ได้ ถ้ามันรบกวน makeup นะคะ ก็สามารถใช้แค่ตอนกลางคืน ก็คือเพียงพอแล้วต่อการบำรุง มาดูผลลัพธ์หลังการใช้งานบ้างนะคะ อย่างที่เห็นเลย มีรอยตรงนี้ที่มันเด่นๆเนาะ ในคลิปก่อนๆเนี่ยจะเห็นชัดกว่านี้เยอะเลยทุกคน อันนี้ชนใช้มาประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ รู้สึกว่ารอยในเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันกลบได้ดีขึ้น ดูไม่ได้เข้มเท่าตอนแรกแล้ว คือมันจางลงนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักเดือน 1-2 เดือน มันน่าจะจางลงกว่านี้เยอะเลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอเคมากๆแล้วนะคะสำหรับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะจ๊ะสำหรับใครที่อยากลดรอยสิวเร่งด่วนนะคะ ลอง add ตัวนี้เข้าไปใน line skincare ปกติของทุกคน หรือว่าอาจจะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยตัวเดียวนะคะ ในการรักษารอยสิว ชนว่าอันนี้คุ้มค่ามากกับการลงทุนนะคะวิจัยพัฒนามา 9 ปีรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยจ้ะ ยังไงใครที่สนใจนะคะ ลองไปหาซื้อหาตามกันดูนะจ๊ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ที่อยากฝากไว้ก็คืออย่าลืมทากันแดดนะคะ ทุกวันไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือว่าออกไปไหนนะคะ เพื่อเป็นการแบบ maintain ไม่ให้รอยสิวเราอะเข้มขึ้น เพราะว่าเราอะรักษามาตลอดทุกขั้นตอนแล้ว แต่ว่ามันลืมทากันแดดอันนี้ก็บอกได้นะคะ ต้องทากันแดดทุกวันนะจ๊ะ รอยสิวจะได้หายเร็วยิ่งขึ้นทุกคน จบไปแล้วค่ะ วันนี้มาแชร์เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เชื่อว่าหลายๆ คนก็อาจจะพอรู้อยู่แล้วบ้างนะคะเดนก็คืออยากจะมาป้ายยาน้องตัวนี้แหละที่มาช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวของชนนะคะ นี้ชนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆของชนด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย